ที่จะอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ใช่ของมัน เมื่อจิตสำนึกของเจ้าเพิ่มขึ้น เราจะพบว่าเราเริ่มรู้สึกและเห็น และสัมผัสกับความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิต และรูปแบบของชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเดินไปตามถนนที่พลุ้งพล่าน และพบว่าเรากำลังถูกยกขึ้นสู่สถานะมิติที่สูงกว่ามาก แท้จริงแล้วเรากำลังถูกปรับออกจากโลกเก่า และถูกปรับเข้าสู่โลกใหม่ ผ่านพลังแห่งความรัก และเสียงความถี่การสั่นสะเทือน มันจะเหมือนกับว่าเรามองโลกเก่าจากด้านบน และด้วยเหตุนี้จึงลอยขึ้นเหนือมัน และไม่ได้อยู่ในนั้นอีกต่อไป ในขณะที่เรามีความเชี่ยวชาญ ในแถบความถี่การสั่นสะเทือนใหม่ และความถี่มาก ซึ่งกำลังขยายภายในตัวเรา ขณะที่เราดูดซับแสงแฟลชของดวงอาทิตย์ และการพุ่งขึ้นของเสียงสะท้อนของชูมาน เท่ากับว่าเรากำลังดำเนินการในระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นมาก ทั้งหมดนี้ช่วยให้เรารับร่างกายแสงตัวเบา ใหม่ของเราได้อย่างเต็มที่ ไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ให้ไว้วางใจว่าเราได้รับการชี้นำและช่วยเหลือตลอดกระบวนการนี้ เพราะภายในแสงตะวัน กุญแจและรหัสภายใน ดี เอ็น เอ ของเรากำลังถูกเปิดใช้งาน เช่นเดียวกับลักษณะบางอย่างของธนาคาร ความทรงจำแห่งจิตวิญญาณของเรา ก่อนที่เราจะมาเกิดใหม่ เราได้รับการเข้ารหัสด้วยกุญแจ และรหัสที่จำเป็นแล้ว ดังนั้น เมื่อสิ่งนี้ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น เราจะได้เตรียมพร้อมที่จะสำรวจมันทั้งหมด และจะได้รับความรู้แจ้งมากขึ้นจากมัน ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีจิตวิญญาณปรมาจารย์สากล ที่มีวิวัฒนาการสูงจำนวนมาก ที่จุติมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หรือพ.ศ. สองสี่เก้าสาม และแท้จริงแล้วเป็นผู้ที่ไม่เพียงแต่เตรียมหนทางสำหรับมนุษยชาติเท่านั้น แต่ขณะนี้กำลังถือเรือ แห่งการขึ้นสู่โลกใหม่ และยุคทองใหม่อย่างมั่นคง น้องสาวแห่งดอกกุหลาบ ไม่เพียงแต่เก็บสิ่งนี้ไว้ภายในจิตวิญญาณของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังคืนความสมดุล การเปิดใช้งานหัวใจที่สูงขึ้น และจิตสำนึกสากลที่สูงขึ้น และพลังงานที่บอกได้ภายในตัวพวกเขาเอง และเพียงแค่การอยู่ที่นี่ พวกเขากำลังแสดงความรักอันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดกลับคืนมา วิญญาณเหล่านี้รับเอาสิ่งนี้ไว้กับตนเอง และบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า งานบริการด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ที่พวกเขากำลังทำระหว่างอยู่ในสภาวะหลับไหล ในรูปแบบจิตวิญญาณที่แท้จริงของพวกเขา ในฐานะทูตของเทพสตรี ในช่วงเวลานี้ สิ่งสำคัญคือ ต้องรักษาสนามพลังงานของคุณ ให้ใสสะอาด ทั้งกลางวันและกลางคืน และอย่าให้สิ่งเหล่านี้ปนเปื้อน และอุดตันในรูปแบบ หรือวิธีใดๆ การชำระล้างที่ทรงพลังอย่างมหาศาล กำลังเกิดขึ้นในทุกระดับ และด้วยเหตุนี้จึงมีการปลดปล่อย และปั่นป่วนมากมาย ในมวลมนุษยชาติ และบ่อยครั้งจนคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำ และบ่อยครั้งจนคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณได้รับอะไรมาบ้างในระหว่างวัน ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับโลกแม่พระธรณี จึงกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใหม่ และกำลังให้กำเนิดยุคทองใหม่ กุญแจสำคัญอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ใช่ในโลกนี้ นี่ไม่ได้หมายถึงการถอนตัวจะออกจากชีวิต เพราะเรายังอยู่ที่นี่ ในความหมายที่สูงกว่า แต่เป็นการอุทิศตนเพื่อส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่กว่า ด้วยพลังแห่งความรักในความสามัคคี และความกลมกลืน กับนั่นคือทั้งหมด